ก็สวัสดีทุกท่านนะวันนี้อยู่กับรายการ BGK Casting นะวันนี้อยู่กับ เกมMortal Kombat X นะครับ มาจะมาเล่นเกมนี้กัน วันนี้ก็จะมาเล่นกันสักประมาณ 2-3 ตา มาแล้วที่ผมเล่นบ่อยนะ เล่นตัวไหนดีอะ เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย เพิ่งซื้อมาไม่นานเอง เล่นตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหนดี ตัวไหนดีเคนชิแล้วกัน เอาเป็น เดี๋ยวนึง โอเค เอาเป็นprocess ละกัน ส่วน คู่ต่อสู้เราจะ random ควอนชี อ่ะ medium destroy city เราจะมาเล่นกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะสำหรับใครที่เล่นจอยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมาก สามารถมั่ว skill ได้นะ
Same old tricks, Conjurer?
Is your sword sharp as your tongue?
Even more so.
พูดว่าอะไรบ้างวะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย เนี่ย ถ้าใครเล่นจอยนะ A B X Y มั่วได้นะ อุ้ยเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไรแดงๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้ จับได้ รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่ได้เดินถอยหลังเพื่อป้องกันนะ จะต้องกด RT เพื่อป้องกันนะสำหรับจอย อุ้ยเอ็กเล่เต็มแล้ว เดี๋ยวรอจบ ครั้งแรกก่อน มันรอจบราวแรก เอ้า นี่โดดข้ามรถเอาสิ เอ้าโดนดาบฟัน ไม่ยอมไม่ยอมโอ้ยโดนดูดิแล้ว ทำอะไรทำอะไร เอ้า เอ้า โดนอีกแล้ว จะชนะแล้ว เรียบร้อย ตาแรกจบไปแล้ว มาเดี๋ยวดูอีกตาหนึ่ง round two fight เรียบร้อยครับ เอ็กเล เข้ากะโหลก ทะลุท้อง เดี๋ยว คุยกันก่อน ถ้า เล่นอย่างนี้มันไม่ตาย โดนแทงทะลุท้องอะ ไปเล่นต่อ ติดวงแหวนอะไรไม่รู้ อุ้ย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  นี่อ้าวโดนดูอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลย มันทำได้ไง นี่จับจับจับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มันทำอะไรกับวงแหวนของมันอ่ะเดี๋ยว finish him finish him คลิกขวา x y อ้าว อ้าว Fatality ไม่ติดอ่ะ เดี๋ยว มาทีนี้ผมจะไม่เลือกตัวที่ผมชอบผมจะกด random เลยนะ อ่ะ random
Liu Kang.
นะให้มันเลือกสายให้เลยเราคู่ต่อสู้เราก็จะ random เหมือนกัน
Kung Jin.
โอ้โห ตำนานโบราณเหมือนกัน มาสู้กันอย่างนี้จะรอดไหมด่านอะไรเนี่ยทะเลอ่ะ ธนูหมัดไป
The time has come.
To face you in Mortal Kombat?
To teach you respect.
Round 1.
มีสอนอะไรไม่รู้นะ เล่นยังไงเนี่ยคงไอ หลิวแข็งไม่เคยเล่นสายอะไรไม่รู้ เอา โดนมาเล่นอย่างเดียวเลย
You should be embarrassed.
เอ้ยดูเลือดมันไม่ลดเลย ลดละ โดดไปมา โอ้ยเล่นไม่เป็น จับจับ โอ้ โอ้ยโอ้ย จับเอาอีกรอบ เราเล่นแบบไม่ดู move list นะเราไม่โกง เฮ้ยเดี๋ยวเลือดเลือด โอ้ย อุ้ยอุ้ยอีกนิดเดียว โอ้โหโอ้โหโอ้โห แพ้ได้ไงอ่ะ ดูเลือดดิ เสี้ยว
You at least try?
โอ้โห ยอมไม่ได้ โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อยากดูเอ็กเรย์อยากดูเอ็กเรย์แต่หลอดยังไม่เต็ม จับจับจับ นี่เอาสิเอ้าเอ้า skill อะไรไม่รู้อุ้ยอะไรอะ เอ็กเรย์เต็มแล้วไปเอ้าวืดโอ้โห ได้ไงได้ไงไม่ยอม อุ้ยอุ้ยมีเพิ่ม skill หมัดอะไรไม่รู้ด้วย จะชนะแล้ว เรียบร้อย ลิวแข้งวิน
You will not be remembered.
เดี๋ยวเป็นบูทลีเหรอเอามือเอานิ้วโป้งปัดจมูกเนี่ย เอาอีกละท่าเดิมเลยโอ้ยโอ้ย ยิงขึ้นฟ้าทำไม ธนูเปลี่ยนสีได้ด้วยธนู RGB เหรอ โอ้ย อ้าวตอนแรกเมื่อกี้ธนูฟ้ากลายเป็นธนูขาวเฉยเลย โอ้ย โอ้ย โดดไปมาไม่รู้เป็นไร จะแพ้ไหมเนี่ย เล่นไม่เป็นโอ้ย โอ้ยโอ้ย จะแพ้แล้ว นั่นจนได้ โอ้โห โอ้โห แพ้จนได้
Kung Jin wins.
คงจินวิน ใครจะไปยอมฮะ มาทีนี้เล่นตัวนี้บ้างดีกว่า นี่ไรเดนไรเดน เล่นเป็น Thunder God ละกัน คู่ต่อสู้สุ่มเหมือนเดิม ตัวแหละ สู้กับสัตว์ประหลาดนะ เล็บทาย มีล่องหนด้วย
Outworld is the flame.
Then may you die from it.
ราววัน อุ้ยไม่เคยเล่นกดมั่วแล้วโอ้ย โหต่อยแรงจัง โอ้ย เรียบร้อย เอ็กเล โดนจริงๆโดนขนาดนี้ไม่ตายเหรอ รู้สึกว่าตัวนี้ถ้าโดน skill ของมันแล้วจะติด slow นะ แพ้ไปแล้วรอบหนึ่ง เอาใหม่
Round 2. Fight!
โอ้ย อุ้ยอุ้ย จะชนะแล้วจะชนะแล้วเรียบร้อย
Your pain was predestined.
1-1
Final round. Fight!
โอ้ย อุ้ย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  อีกสักรอบอีกสักรอบ ร้องฮ่าฮ่า โอ้ย ต้องกด RT นะเนี่ย กด RT เพื่อบล็อก จะชนะแล้วจะชนะแล้ว โอ้
Reptile wins.
ใครไปยอม มา เอาใหม่ มาเล่นกับกอเปียนบ้าง สู้กับซับซีโร่เลย ง่ายดี มีเดียม ไฟเจอน้ำแข็ง อะไรจะชนะ
For the Lin Kuei. For the Shirai Ryu. To the death.
Round one. Fight!
เอาสิ อ้าวอ้าวโดนเฉย โอ้ย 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 คอมโบแถวนี้อะไร เอ้าเขากดชาร์จค้างมาอีก เสียเอ็กเล่เปล่าๆ จับสองรอบ จะบล็อกทำไม โอ้ย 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 โอ้โห
Test my patience.
Round two.
TBTK จะไม่ยอม ค้อนค้อน โดนอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เตะเตะ จุดจบของชีวิต
Final round. Fight.
เอ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาสิมาสิ โอ้ย จับอีกแล้วจับอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย เฮ้ย อ้าวเฉย เฮ้ยจะแพ้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อีกนิดเดียวเรียบร้อย เฮ้ยท่าทำไง ท่าทำไงเดี๋ยว อ้าว
Scorpion wins.
แต่ว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยทำ Fatality เลย เดี๋ยวที่มันต้องได้สักตาสิ
Kenshi.
ต้องสักตา มาสู้กับตัวอะไรดี โคโทคาน
Khan.
บลัดกอดไป มา เดี๋ยว ก่อนเริ่มเดี๋ยวขอดู skill มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มาตอนนี้รู้ท่าละ
I grow tired of talk.
บูชายันเลือด
Round one. Fight.
โอ้ย เริ่มมาก็โดนเลย โอ้ย ต้องออกจากแสงแดด โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ อู้ จะชนะแล้ว เรียบร้อย นอน แองแมง
Round 2. Fight!
ตาบอด ชึบ อุ้ย วืด โอ้โห เสียเอ็กเรย์ฟรีเลย สะสมมา
You're improving.
โอ้ย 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 โดนอีกแล้ว อุ๊ย เบเกอร์ รองเท้า จะชนะแล้ว อีกเส้นเดียว
Finish him!
เอ้ย
Kenshi wins.
อ่ะ ไหนๆ ทำไม่ได้สักที อ่ะ งั้นก็ นี่ก็คือเกม Mortal Kombat X นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้ว ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็ หรืออยากให้เล่นตัวไหนก็เม้นต์มาแล้วกันนะ ผมทัน BGK Casting ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ